สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันก็ไว้ในช่วงบ่ายค่ะพี่น้องของมื้อวันที่เก้านะคะเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาพี่น้องนกสองโตผัวเมียมาฮ้องบอกเขาอีหลีค่ะพี่น้องคะข้ามโขงเขาอีหลีเขาหาสามนะคะพี่น้องคะเขาหาสามค่ะมื้อนี้นะคะพี่น้องคะปู่เล่ามีแนวทางนกมาฮ้องบอกสองตัวผัวเมียคือเก่าละค่ะพี่น้องคะมาฮ้องบอกตาตาดึกๆพี่น้องเอามื้อนี้ค่ะแนวทางข้ามโขงของปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
เริ่มวัดได้เนาะ
ค่ะปู่กราบนมัสการค่ะเริ่มอ่านเลยค่ะปู่คะ
ก็เจริญพรญาติโยมทุกผู้ทุกคนเด้อที่ฟังรายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหก ก็หลายครูบาอาจารย์มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีวันลาวพัฒนา เป็นวันที่หกมกราวันที่เก้า
ค่ะ
เก้ามกรา ลาวพัฒนาวันศุกร์ก็สนุกสนานกันละ ถ้าเจ้ามานี่หลวงปู่กับเบิ่งช่องนั่นช่องนี้ไปเรื่อยๆประมาณยี่สิบช่องแล้วล่ะ เลยก็คิดว่าเป็นการบันเทิงไปเลยดิโยมบ่คิดว่าเป็นการบอกหวยบอกเบอร์เป็นการบันเทิงไปเลยนะม่วนไปเลยนะ
<laughs> ค่ะปู่
<laughs> แล้วบัดนี้ก่อนที่เขาไอ้เลี้ยงของหลวงปู่เลี้ยงนกเนาะนกมาฮ้องมื้อนี้ชัดเจนมากเตรียมปากกาไว้เลยถ้ามันบ่ตัวถ้ามันตัวถึกอย่างสติกแน่นอนเลยมื้อต่อไปนะ
<laughs> ค่ะปู่
เพราะว่ามื้อนี้เว้ามันเว้าม่วนม่วนมันเว้าม่วนพร้อม
ค่ะ
แล้วก็ขอส่งข่าวถึงญาติโยมที่เอ่อแต่ก่อนหลวงปู่เคยประกาศว่ามีของดีสมุนไพรยาน้ำมันเลี้ยงผาและก็มีเหรียญหลวงปู่สวงเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ขอ เอ่อเพิ่นก็ขอไปแล้วก็บูชาไปตามราคาถูกๆราคาต้นทุนนะไปบูชาผู้ละคนก็รวยแต่ว่ามีขอแม่อย่างเดียวบัดนี้สิของดเพราะว่าเนื่องจากว่าส่งไปแล้วบ่มีผู้ใดโอนเงินโอนมาเป็นบางส่วนนะนะโอนมาที่คนซื่อสัตย์เนาะ
อืม ค่ะ
อ่าสมมติว่าราคามันหลายเนาะมันหลายส่งไป สี่พัน นาทีก็มิดจัดไปเลยนะรวมแล้วมันก็หมื่นกว่าบาทแล้วบ่บ่ได้เงินคืนเลยเด้อญาติโยม ทั้งๆที่เฮามีเบอร์โทรศัพท์มีที่อยู่พร้อมก็บ่กล้าโทรไปทวงหรอกเพราะว่าลองใจเบิ่งบ่เป็นหยัง บัดนี้มาเว้ามาหัน มาหันเว้าเลี้ยงไอ้เลี้ยงหวยเลี้ยงเบอร์ดีกว่า
ค่ะ
นะ อ่า หลวงปู่ก็บ่มีหยังมีแต่อาศัยเสียงนกเสียงหนูเสียงนกเสียงกาบ่แม่นอวดอุตริบ่แม่นอวดบ่อวดนี่มันผิดวินัยอยู่แล้วแต่ว่านี่เป็นการบันเทิงเป็นการให้โยมคลายเครียดผู้ใดถือ กะกะค่อยว่ากันคันถึงหน่อยถึงหน่อยก็เอาไปใส่ในครอบครัวหลวงปู่คันถึงหลายก็มาซอยขน้ำค่าไฟไปจังสั่นเนาะ
ค่ะ
ถ้าบ่ถ้าบ่ออกรายการเพิ่นว่าออกรายการของเบิ่งแล้วรวยนั่นแล้วก็เว้าดีดอกกันยายนั่นพะนะแกก็เว้าดีอยู่แต่บ่ม่วนม่วนอยู่ดอกแต่ว่าบัดนี้บ่บ่บ่คือเว้ากับหลวงปู่หลวงปู่เว้านี่จังว่าสวนไปสวนมาอยู่มันกลับม่วนกว่ากันอยู่พะนะ
<laughs> ค่ะ
ฉะนั้นนกมาฮ้องมื้อเช้านี่ก่อนสิเอ่อก่อนสินั่นก่อนสิไอ้ไปบิณฑบาตก็เลยว่าโอ้นกเอ้ยมาจากไอ้มาจากผัวทั้งเมียเนาะมาจากแม่สอดหลวงปู่มันจังไดจังไดหลวงปู่ไปอีกอย่างหนึ่งเด้อเพราะว่ามีคนมาบวชเป็นนักกำพร้ามาบวชหลวงปู่หลายหลายเดือนหนึ่งมาสมัครสองสามคนแต่ว่าต้องไปตรวจสอบทั้งสภทั้งสนสกอนถ้าผ่านก็มาบวชให้
ค่ะ
แต่ว่าบวชบ่ได้เสียเงินดอกเพราะว่าบ่มีญาติพี่น้องแต่ว่าบวชแล้วแล้วจะสิไปไสพออุปัชฌาย์เพิ่นบวชให้เนาะ
ค่ะ
หลวงปู่ก็จัดการบวชได้เงินมากก็เก็บไว้เก็บไว้ก็ไปบวชนะไปบวชให้ญาติโยมได้เอ่อฮู้จักว่าเป็นพระก็ดีใจแต่ว่าทุกมื้อนี้บวชยากบ่ได้ต้องไปตรวจสอบทางโรงพักก่อนมีประวัติหยังบ่นะ
โอ้ ค่ะปู่
เอาผ่านไปบัดนี้มาหันเข้าเรื่องไอ้ของหลวงปู่เด้อต่อไปนี่หลวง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 ปู่ไอ้สิบ่เว้าเรื่องไอ้สมุนไพรของดีดอกเพราะว่าทุกผู้ทุกคนก็ฟังไว้สิบอกเรื่องนกมื้อเช้านี่ก่อนออกบิณฑบาตนกนกนกตัวเก่าคู่เก่าแล้วสงสัยผัวกับเมียแหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อห่มผ้าแล้วทำบัตรเรียบร้อยแล้วสิไปบิณฑบาตเตรียมตัวสาวกาวัดสว่างแล้วหลวงปู่ก็ไปบิณฑบาตเนาะ
ค่ะ
พอดีมันมาฮ้อง ฮ้องฮ้องมันฮ้องฮ้องคู่กันตัวเดียวล่ะแต่ว่าฮ้องคู่กันสลับกันฮ้อง
ค่ะ
ตัวผัวว่าตัวเมียว่าหกหกสี่ตัวผัวว่าหกหกนะ
หกหกสี่กับหกหก
หกหกสี่ ตัวตัวผัวว่าหกหกเท่านั้นล่ะบ่เว้าหลายบัดนี้หลวงปู่เลยว่าเออถ้าถ้าบอกโยมแล้วถ้ามันบ่ออกเนี่ยบ่ได้อยู่นำกันเด้ออย่างสติกิ้งเลยเด้อแต่ดอกทางพระองค์นึงได้เข้านึงว่าหลวงหลวงเอิ้นเพิ่นหลวงตาเนาะ
<laughs> ค่ะ
หลวงตาหลวงตาฮ้องอีกแล้วมามาฟังฟังเลยฟังหกหกสี่เสียงผู้หญิงนะหกหกสี่เสียงผู้หญิง
ค่ะ
เสียงผู้ชายว่าหกหกน้ำกรดมันถึงนะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยแล้วไปเลยไปบิณฑบาตบิณฑบาตก็มามาล้างบาตรนี่บัดนี้
ค่ะ
มาล้างบาตรแบบว่าฉันเขาล้างบาตรเนาะล้างบาตรเก็บบาตรเก็บเมียนบาตรไว้นะประมาณเก้าโมงพอดีฮ้องอีกคือเก่าไหม
ค่ะ อืม
มาว่าเก่าล่ะหกหกสี่ตัวเก่าล่ะผู้หญิงอ่ะ
ค่ะ
ผู้ชายว่าหกหกนับเบิ่งแล้วมันฮ้องสามสามสาวก็ร้องตัวเก่าคือเก่านกเนี่ย
ค่ะ
บัดไปพอแล้วพอแล้วได้ยินแล้วฮู้แล้วมันเลยไปบินไปเลยนะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็เลยบอกญาติโยมไว้ว่าเป็นแนวทางเด้อโยมอย่าไปนั่นหลายผู้ลางคนน่ะทุ่มเทเพราะว่าเอ่อหลังจากมีคนหนึ่งเนี่ยมีคนหนึ่งเพิ่นบ่ให้เพิ่นบอกว่าหลวงปู่ บ่อยากให้ออกอากาศสิให้หลวงปู่หมื่นหนึ่งนี่หลวงปู่ได้เศร้าบ่พะนะ
ค่ะ
บัดนี้หลวงหลวงปู่ก็เลยว่ามันเศร้าบ่ได้ดอกโยมมันเป็นโรคนั่นใจแล้วแต่ว่าบัดนี้จังซี่ซะ ถ้าถึงนี่หลวงปู่สิไปขึ้นไปทำบุญไปพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่ไพบูลย์อยู่อำเภอเชียงของ อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเพิ่นที่พระราชทานเพลิงศพเพิ่นว่าเพิ่นเป็นพระอรหันต์นะ
ค่ะ ค่ะ
สายธรรมยุทธ์เด้อถ้ามันถือเลขมื้อนี้มื้ออื่นก็ ซอยๆคารถ ไปทำบุญนำกันเว้าแค่นี้แหละว่าบ่ได้หวังหลางหลายดอกแค่นั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
หลวงปู่บ่ได้ดอกหลวงปู่ได้มากอะ มีแต่มา บวชพระเท่านั้นล่ะซื้อเครื่องบวชเครื่องบวชพระเอาก่อนที่จบมื้อนี้นะโยมเด้อนกคู่เก่านั่นล่ะถ้ามันบ่ถูกมื้อนี้ โยม โอนเงินมาซื้อยางสติกยิงมาน้ำกันเลย
<laughs>
ใจบาปต่อเว้ากันครูบาอาจารย์เพิ่นก็หลายคนมันคือกันบ่คือกันก็ตามแต่ว่าหลวงปู่นี่เอาน้ำนกเป็นหลักคือว่านกตัวผู้เมียผู้เมียฮ้องแบบหกหกสี่แล้วตัวผัวว่าหกหกม้วนม้วนมันฮ้องม้วนอีหลีมื้อนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นก็ขอจบแค่นี้มันได้เจ็ด นาทีแล้วขอด้วยพ่อญาติโยมสุขทุกคนเด้อถ้าไม่ออกตัวนี้ก็ทำบุญนำกันให้เป็นค่ารถค่าน้ำมันขึ้นไปทำบุญพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่ไพบูลย์อยู่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนำกันขอจะเดินพร
สาธุค่ะปู่ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะปู่ขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งนะคะพี่น้องคะแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะนกสองตัวผัวเมียมาฮ้องบอกคือเก่าค่ะพี่น้องคะมาฮ้องบอกคือเก่านะคะพี่น้องคะโตตัวเมียนี่ฮ้องบอกหกหกสี่พี่น้องคะตัวผัวมาฮ้องบอกหกหกนะคะพี่น้องคะหกหก หกหกสี่กับหกหกพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งน้องงวดที่ผ่านมาพี่น้องนกคู่นี่แล้วมาฮ้องบอกพี่น้องคะ ก็เข้าอีหลีนี่แหละค่ะพี่น้องคะเข้าห้าสามนะคะพี่น้องคะนกมาฮ้องบอกปู่ป่าช้านะคะ เข้าห้าสามค่ะพี่น้องคะข้ามโขงนะคะพี่น้องเอ้าจังใดก็อย่าลืมค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทาง อ่าจาก ปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งค่ะแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งนะคะแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องแนวทางจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งค่ะ ทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้เด้อค่ะ พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ พี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ